ต่อยแม่งได้ปะวะ
อ่า
นี่อยู่ตรงผมเลยนะ
ปล่อยแล้วเดี๋ยวมันเละ
มันบินชนล่มได้นะแบบล่มขาดเลยอะ
รอบมันนะ
ใช่ อันนี้เรื่องจริงนะ
มึงจะเก่งเกินไปแล้วคุณไว้
ไม่เชื่ออย่าลบหลู่
ได้
ผมไม่ได้ไม่เชื่อแต่ว่ามึงจะเก่งเกินไปแล้วถ้ามึงทำได้
เนี่ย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 
อ่า
มันไปนู่นแล้ววะ
เนี่ยผมโดนชนเนี่ยเฮีย
เนี่ยมีคนเนี่ยมีคนลงอ่ะ คนนึงอ่ะ ที่ผมเห็นอ่ะเอ๊ะเลี้ยวเลี้ยวหนีแล้วเลี้ยวหนีแล้ว
มันกลัวเราดิ มาขู่มันหน่อยดิ
แค่
มันเข้าในกังหันลมอ่ะ
ดัดมิวอะล่ะ
ใช่ใช่
ผมมีปืนพก.45ว่ะ
กังหันลมมาให้หน่อย อยู่ทักทิศทางไหน
สั่งเลย
ไปสั่ง
โอ้ เจ้าของเขาอยู่ตรงนี้แล้วสั่งเลย
อืม ไม่รีบ
รอคุณรีวิวก่อนคุณไว้
ลองให้เขาขายเบียร์ดิคุณโอสั่งกันดีอะ
คุณอย่าลืมรีวิวด้วยนะ
รีวิวที่ใส่ฟันนะ โอ้ย
มาแล้วไอ้เหี้ยไอ้พวกลีเหี้ยนี่มาตายซะไอ้สัตว์ ตายซะมึง
เกือบโดน
รีวิวเหรอ
ไอ้เหี้ยอย่างนี้ตายซะ
หมดแล้ว
โอ้ย ABC อย่างง่าย
อืมเจ้าไก่ถึงฮอนฮูได้แล้ว แล้วก็1 ถึง 20เป็นภาษาอังกฤษ <laughs> ยิ้มไปเข้าได้ไงก็ไม่รู้ เขาจะไปออกประเทศ
เอาช้างล่ามโซ่อ่ะ
แต่ว่าพูดไม่ค่อยชัดอะพูดเหมือนสำเนียงเด็กแบบเด็กอเมริกาเพิ่งเข้าเมืองไทย
ไม่คุณลูกคุณอะพูดสำเนียงฝรั่งเลยเว้ย ฟังได้ยิน
อืม
อะไรนะคุณมอส พูดไปไกลขนาดนั้นเลยนะ
ก็มันอยู่ไกลใช่ไหมเนี่ย
ไหนวะคุณไว้อะแม็กซ์ไนท์อะ
ไปแล้วไปแล้ว
ยิงมัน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  เออ
มีอีกไหม
เดี๋ยวยิงกูนะเว้ย
ดูไว้ฝั่งนู้นมายัง
ไม่รู้ผมวิ่งมาแล้ว
เล่นเพื่อนกูเหรอเล่นเพื่อนกู
ไอ้เหี้ยแม่งยิงโคตรแม่นเลยไม่โดนเกาะเลยเหี้ยโดนตัวกูเต็มเต็ม
เนี่ยคุณไว้หลังเราเนี่ยโคตรใกล้เลยยิงอยู่
ใช่หลังเรา
ผมใช้ หยิบปืนอะไรมาก็ไม่รู้
คุณไว้คุณสามไป อีกวอสอยู่ไหนวะ
ครับ
คอมเพสไนท์อะ
เฮ้ย
หลังกำลังจะเข้าแล้วนะ
เอาหมู่บ้านซ้ายหมู่บ้านขวา
เฮ้ย
อะไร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 
ต้องตั้งรับตรงนี้ก่อนแล้วแหละ
อะไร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 จากไหนจากไหน
ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
ตรงคุณมอสอะ
เออคุณมอส
ตายวงแล้ว
ไม่มีมันแค่ดาวนะ
ผม ตัวเดียวตัวเดียว
มันดาวเฉย
ผมเห็นมันโดดมาตัวเดียว
เหมือนกันเลย
แอสซิสต์ตลอด ไปให้เอนิวดูด้วยดิ
จิ้มเลยไหม
เอนิวก็ได้นอนได้แล้วลูกพรุ่งนี้ต้องเรียน
อ่า ที่แม็กข้างหลังหลังหน่อย
ๆเฮ้ยตรงผมเจอรถ
เฮ้ยทิม โอ้อย่างนี้ทำไม
เออเสียงอะไรวะ
มาคุณโอนี่ใส่แล้วนะเนี่ย ตัดหน้าขนาดนี้คุณโอไม่ยอมหรอกใช่ไหม ขับตัดหน้าด้วย
เออ
ต้องตามนี่ต้องตาม
ต้องตามเลยเดี๋ยวก็ต้องตายกันหรอก
ต้องมีการไล่ล่ากันบนถนนแล้ว
เออ ต้องเกิดการไล่ล่าแล้ว
นั่นน่ะมาแล้ว
รถมาเนี่ย
มาจริงไม่ติงนังว่ะ
กูอีกแล้วเหรอ
เยี่ยข้ามหัวเลย ลงไปหนึ่งลงไปหนึ่ง
มาช่วยหน่อยมาช่วยหน่อย
แล้วกำลังไป
เยอะเยอะชิบหาย แป๊บนึงคุณไว้เอาไม่ได้เอาไม่ได้
เอาควันเอาควันก่อนเอาควันมาโปะผมหน่อย
ช่วยเลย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 
ตายหมดตายหมด
ล้มหมด
กูอีกแล้วเหรอแม่งโดนชนตลอดเลย
ไอสัตว์เมื่อกี้ใคร ตัดหน้ากู
ไม่รู้ผมอยู่กับคุณไว้
มันต้องเป็นผมที่โดนชนเลยวะ วะ
ไม่รู้ครับ
เกาะดีๆไหม
ทีมเรานี่มาได้มาได้
ไปเกาะสองคุณไว้เมาอยู่เนี่ย
โอ้นี่คูณ8เนี่ย
เฮ้ยมีคนมามีคนมาฝั่งนี้
mark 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 หน่อย
อ๋อเห็นได้ละ ริมหาดเลย
มากี่คนอ่ะ
200 คุณมอส
ก็มาแล้วนี่ หลังหินหลังหิน
เกือบโดน
อยู่ไหนวะ
หินไกลๆนะ
Attacker ต้องมาแล้วว่า Attacker
กูมาแบบไม่กลัวอะไรเลย
สเปรย์แม่งเลย ตายเลยปะน่ะตายเลยปะ
ตายแล้วตายแล้วตายแล้ว
ได้เลยไม่ดาวโอ้ย
มีนะมีนะ
เฮ้ยคุณไว้คุณไว้ตรงนี้มี
เห็นแล้วเห็นแล้วเดี๋ยวยิงให้
ต้องกดเห็นแล้วว่ะ
ผมไม่เห็น
มีวาไป
คูณแปด
ข้างบนข้างล่าง
นู้นสิ
เล่นไกลเลย
อยู่ตรงไหน
ตรงนี้ ข้างล่าง
กูก็มีออกมาดิ
ระเบิดระเบิดมา มุมผมเสียเปรียบ
เออ ไว้ได้เปล่า
ใครวิ่งอยู่ปะน่ะฮัลโหล
ผมวิ่งอยู่ข้างหลัง
เขาอยู่ข้างล่างใช่ไหม
ไม่รู้ผมไม่เห็นเลย คุณมอสยิงอะไร
ไม่มีคนยิงผมมามีคนยิงผมมา
คุณมอสหลังหลังหลัง หลัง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 
เห็นแล้ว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 ครับตรงหิน
ตายเลย
ที่เดิม
เดี๋ยวผมดูหลังให้นะ
ไอ้ตรงเนี้ย เนี่ยโหดหินเนี่ย
ไอ้เอ้ยโถ
ล่วงไปหนึ่งล่วงไปหนึ่ง
ไอ้นิวบอกเอาน้องไปทางนู้น
วัดหลัง
ล่วงไปสอง
ช่วยคุณโอหมดแล้ว
ลูกมากวน
คุณไปช่วยคุณโอมนะ
ช่วยด้วยช่วยด้วย เห็นแล้วจังหวะลูกแม่งดึง
ว่ามันมีข้างล่างตัวนะ
เนี่ยอยู่ล่างผมเลย
แป๊บนึงเติมเลือดก่อนเติมเลือดก่อนใจเย็น ทำได้ปะตัวนั้น
ผมไปทางนี้ได้ใช่ไหม
ตายหมดนะ
ไปทางนี้ได้ใช่ไหม
ตายหมดตีหนึ่งนะฝั่งเนี้ย มาได้มาได้มาได้
209 209 295
เห็นแล้วเห็นแล้ว ตรงหินนะ
ผมอยู่อย่างนี้มันเล่นยากว่ะ
ล่วงไปหนึ่ง ตรงหินที่มาร์คล่วงไปหนึ่ง
ตรงที่ mark อะคุณโหนเต็มเลย แถวทางนั้นนะ
ขวามือตรงนู้น
แถวทางนั้น
หนึ่งที่
ผมมองไม่เห็นอะไรเลย
มันแอบอยู่
อ๋อเห็นแล้ว
ดูซ้ายไว้นะผมกดขวาไว้อยู่
เห็นแต่ ที่คุณยิงไป
ยังไงมันก็ต้องมา
ซ้าย สี่ทางขวา
โอ้ยโอ้ยโดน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 
มอดตรงไหนคุณมอด
ขวาผม mark อยู่ mark เหลือง
ไกลเลยเหรอ
ไกลไกลอยู่ขอบ ตรงบ้านอ่ะ
คุณโอรู้จากตรงไหน
ไม่รู้เหมือนกัน
มันจะมีบ้านเล็กๆอ่ะเริ่มวิ่งเข้ามาแล้วนะ วิ่งเข้ามาแล้วนะ
มาตรงนี้เลยมาตีกระบอกนี้เลยน่าจะตีเดียวแหละ
ทีเดียวทีเดียว เฮ้ยเคาะไม่โดนเลย
หินเนี่ยหินข้างหน้าเนี่ย หินเนี่ย
ไอ้มาร์ค เนี่ยนะ ที่ผมยิงไป
หินสามอะหิน
อยู่หน้านี้แหละมีแค่นั้นแหละ เจ็บมากๆจากแมป
ตัดกูเห็นแล้ว
ใจเย็นนะใจเย็นนะเราได้เปรียบมากเลยนะ
ต้นไม้บังว่ะ มันออกซ้ายไปตัวหนึ่ง
ครับครับ ใจเย็นนะใจเย็นนะคุณมอส
ครับครับ ออกมาแล้ว
มีระเบิดก็ปาไปเลย
หมดแล้วที่ผมใช้กับข้างหลังหมดแล้ว
ในสโมกตัวหนึ่ง
ก็ไปแม่ง หลังต้นไม้
คุณโอดูขวาผมดูซ้ายผมล็อกซ้ายไว้
ผมกดหลังต้นไม้ไม่อยู่นะ
ครับครับครับผมล็อกซ้ายไว้คุณดูขวา ขึ้นมาไหม
ยังติดอยู่ข้างหลังเนี่ย
พาคุณโอมลงดีกว่า
นี่หลังต้นไม้
สวย
สวย มาเลย
ไปช่วย ขวาหน่อยอ่ะขวาหน่อยอ่ะคุณโอ อยู่ตรงไหนอ่ะ
เอ้ยเหลือตัวเดียวเหลือตัวเดียวเหลือตัวเดียว
ความไปแล้วหลังต้นไม้เนี่ย
หินขวาเปล่า
ล่าเลยเหลือตัวเดียว
เดี๋ยวเช็คดูนะมันออก อยู่ล่างเลยอยู่ล่างเลยอยู่ล่างเลยอยู่เลย
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
ลงมาเลยลงมาเลยลงมาเลย เฮ้ย
สวยงาม
พีระมิดว่ะสามเหลี่ยมก็มา ไอสัตว์ที่ผมทำไม
นี่มาได้ป่ะ ได้สอง
PlayStation.